คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ลักษณะนิสัยทั่วไปของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม มักเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมฟังใคร เป็นคนที่ทิฏฐิเป็นคนที่ทิฐิชอบเอาชนะในทุกเรื่อง บางครั้งก็จะมุทะลุ ไม่ยอมคนจนเกิดเรื่องเสียหายขึ้นได้ ดังนั้นคนที่เกิดในวันนี้จะต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ รู้จักยับยั้งอารมณ์ของตัวเองที่รุ่มร้อนอยู่เสียบ้าง เป็นคนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้ มีอารมณ์ขัดแย้งในตัวเอง ดูภายนอกนั้นมักจะเป็นคนนุ่มนวล แต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยอารมณ์ที่แข็งกร้าว คนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่มีสติปัญญาที่ค่อนข้างดี ฉลาดหลักแหลม และเชื่อมั่นในสติปัญญาและความสามารถของตัวเอง สนใจเรียนรู้และอยากร่ำเรียนสูงๆเพื่อที่จะเอาชนะผู้อื่น เป็นคนที่มีสติปัญญาสามารถเรียนรู้ได้อย่าง เป็นคนที่สามารถเรียนรู้ไปอย่างจุดสูงสุดได้ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนมกราคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนมกราคมนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างจะแข็งกร้าว ไม่ยอมคน แต่จิตใจภายในนั้นค่อนข้างจะอ่อนไหว ใจอ่อน ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอย่างใดให้เด็ดขาด เป็นคนที่จะเจริญก้าวหน้าในชีวิตต้องอาศัยกำลังใจอย่างมาก ถ้าให้โอกาสได้แสดงความสามารถก็จะสามารถทำงานนั้นได้ดี ความรักมักจะมีบาดแผลอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนกุมภาพันธ์ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ มีเสน่ห์แรง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบทำตัวเด่นดัง จะมีปมด้อยอยู่ในท่าทีที่เชื่อมั่นของตนเองอยู่พอสมควร เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ง่ายกินง่าย ไม่เรื่องมาก เป็นคนที่บางครั้งจะปล่อยวางจนน่ารำคาญ ความรักเป็นคนที่ประเภทเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนมีนาคม คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนมีนาคมนั้น เป็นคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยบนความไม่แน่นอน เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตนเอง ชีวิตไม่ค่อยประสบความสำเร็จแบบโลดโผนตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายชอบเก็บตัวเงียบ ยินดีหลบอยู่ในที่ปลอดภัยของตัวเองมากกว่าออกสู่โลกภายนอก เป็นคนที่มีความรักที่ค่อนข้างที่จะผิดหวังไม่กล้าอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนเมษายน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนเมษายนนั้น เป็นคนที่ชอบดูถูกคนหรือมุทะลุดุดัน และเป็นคนที่ต้องการเอาชนะในทุกๆเรื่อง หากอยู่ในครอบครัวที่สูงศักดิ์ก็จะยิ่งเย่อหยิ่งเหนือคนอื่นอยู่เสมอ แต่ถ้าหากยากจนก็จะพยายามตะเกียกตะกายให้ตัวเองนั้นสูงกว่าคนอื่นให้จงได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ความรักจะเป็นความรักที่ต้องการเอาชนะเสียฝ่ายเดียว คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนพฤษภาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนพฤษภาคมนั้น เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนั้นค่อนข้างสูง เป็นคนที่แสดงออกให้คนอื่นรับรู้ถึงความสามารถของตัวเอง ชอบอวดภูมิอวดร่ำอวดรวย ไม่ยอมเป็นรองใคร มีนิสัยตรงต่อเวลา เป็นคนที่เคี่ยวเข็ญให้คนอื่นเป็นอย่างที่ตัวเองเป็นอยู่เสมอ ความรักมักจะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้นาน คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนมิถุนายน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนมิถุนายน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดหลักแหลม มีเล่ห์เหลี่ยมทันคน บางคนจะเป็นคนเจ้าชู้ รักและหลงไหลในกามารมณ์ ทำให้คนที่เกิดในวันนี้ค่อนข้างที่จะทำเรื่องกระทบกระทั่งถึงตัวเองได้อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น ชอบเสี่ยงหรือผจญภัย เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกับทุกเรื่อง ความรักเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเอาชนะและไม่ค่อยแคร์ในความรู้สึกใครมากนัก คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนกรกฎาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนกรกฎาคมนั้น เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เก็บเนื้อเก็บตัวพอสมควร เหมือนเป็นคนที่มีสองบุคลิกในตัวเอง เอาใจนั้นค่อนข้างยาก เป็นคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนไปในทันทีหากมีเรื่องราวต่างๆ กระทบจิตใจอ่อนไหวแต่ไม่แสดงออก ความรักขึ้นต้นดีแต่ไม่ค่อยอยู่ได้นาน คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนสิงหาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนสิงหาคมนั้น เป็นคนที่บุคลิกดีสง่างาม แต่ชอบข่มคนอื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่ชอบเลี้ยงลูกน้องบริวารเอาไว้เยอะๆ ชอบแก้ไขปัญหาเพื่อแสดงให้คนอื่นเห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงความสามารถของตนเอง ชอบให้คนอื่นยกยอปอปั้น แต่เป็นคนที่หากไม่พอใจใครแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคนที่ร้ายขึ้นมาได้ทีเดียว ความรักต้องใช้ความเข้าใจเป็นอย่างมากสำหรับคนที่เกิดในวันนี้ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนกันยายน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนกันยายนนั้น เป็นคนที่มีบุคลิกสองด้าน ทั้งนุ่มนวลสุขุมลุ่มลึก และแข็งกร้าวในเวลาเดียวกัน เป็นคนที่ชอบดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยตนเองอยู่เสมอ เป็นคนที่รักลูกน้อง แต่ก็เป็นคนที่จู้จี้จุกจิกอย่างมากเลยทีเดียว เป็นคนที่ความรักเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิก อยู่ด้วยกันไม่ค่อยนาน แต่มักไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใหญ่ๆ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนตุลาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนตุลาคมนั้น เป็นคนที่ชอบเอาชนะ ชอบทำตัวเป็นศัตรูคู่แข่งของคนใกล้ชิดอย่างเงียบๆ เป็นคนที่ร้ายลึก แต่ถ้าดีก็จะดีพอประมาณ ไม่ค่อยทุ่มเทใจให้กับใครมากเป็นพิเศษ เป็นคนที่ฉลาดล้ำลึก เก็บความรู้สึกเก่ง ความรักมักไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ โดยมากมักจะตกเป็นเบี้ยล่างของคนรักหรือคู่ครองอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนพฤศจิกายน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนพฤศจิกายนนั้น เป็นคนที่บุคลิกดี เป็นคนที่ชอบพยายามผลักดันตัวเองให้เหนือกว่าคนอื่นอยู่เสมอ ชอบทำตัวเด่นดัง เป็นคนที่เหยียดหยามคนอื่นหรือชอบข่มคนอื่นได้ง่าย มักตัดสินใจผิดพลาดเพราะเป็นคนที่ดื้อรั้นดันทุลังและไม่ยอมสำนึกผิด เป็นคนที่มีชีวิตค่อนข้างที่จะล้มลุกคลุกคลานก่อนที่จะสบาย ความรักต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยๆ หาคนจริงใจนั้นค่อนข้างยาก คนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ในเดือนธันวาคม คนที่เกิดในวันนี้มักเป็นคนที่มีความรักมากมาย และมักจะพบเจอปัญหาเรื่องความรักอยู่เสมอ ทั้งที่ตัวเองและเพศตรงข้าม มักจะต้องการความรักที่ดีๆ ชีวิตมีความก้าวหน้า แต่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และการตัดสินใจ เป็นคนที่มีบุคลิกสง่างาม ท่าทีสุภาพภายใต้ความแข็งกร้าวภายในจิตใจ